วันนี้มา เปิดกล่อง Vaporfly Next Percent เราซื้อมือสองนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงมาลุ้น ว่าสภาพของที่ได้ คนขายเขาบอกว่าเขาใช้ไปประมาณ30 กิโล ราคาที่ได้มา880ราคาที่เขารับนะ เขาส่งต่อให้เราก็เหลือ73ถ้าเราเทียบดูว่าซื้อของใหม่กับของมือสองที่สภาพดีก็ถ้าสภาพดีก็คิดว่าจะโอเค กล่องสีดำ ไซส์ US 7.5 ชาย 9 US 9 สำหรับ ผู้หญิง อยู่ที่25เซนใช่ไหม 25.5 25.5 เปิดกล่องกันเปิดกล่องกัน สภาพเขาแพ็คมา เขาบอกว่ามีถุงด้วย ก็จะเป็นรองเท้า Ekiden รุ่นนี้เขาจะเรียกว่า Nike Zoom Vaporfly Next Percent รุ่น Ekiden US 7.5 นี่ ดู ที่พื้น เราก็จะดูที่พื้นอันนี้พื้นนี่เขาจะติดกันสึกมาครึ่งแผ่น แสดงว่าคนนี้เขาลงซีกซ้ายนะนี่ลง วิ่งแล้วลงเท้า ด้านนอกเนาะ เขาก็เลยติดด้านนอกเนี่ย เขาไม่ได้ติดส้นเราจะลงเองเนี่ยตรงนี้ติด ลงกันสึกติดกันสึกตรงนี้ ก็จะมีถุง ถุงใส่ ถุงนี่ก็แพงนะเขาขายกัน200 ถึง 300ไม่ได้แต่ฟรีๆ แต่นี่มากับรองเท้ามีถุงด้วย ก็เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีรองเท้า ถุง แล้วก็กล่องดำ ก็จะครบ ก็ดูสภาพแล้วก็ โอเคโอเค ขอบคุณอะไรนะคนสนับสนุน <laughs> เนี่ยของพี่แป๋วก็จะเป็นรุ่นนี้แหละ แต่เบอร์เล็กเบอร์เล็กกว่านี้เป็น US 7เดี๋ยวก็รอชมของพี่แป๋วไปอีก